พยายามบิวตัวเองให้เต็มที่
เออ
เทิงเด้ง เทิงเดาเทิงรุนแรงแล้วกันแล้ว
เออ
ผู้ลางคนมันติงได้ซ้ำนี่ไหม
เฮ้ย
อ๋อแต่มึงสิมวันละ กูก็ไหวแล้ว ติงได้ซ้ำนี้อีหลี
มันเบิดแห้งแล้วไอ้เอ้ย
เบิดแห้ง จะเอาข่อยมาไว้ทีหลังอีพออ้าวไอ้ข่อยกินก้อนมู
โอ้เรียกตัวได้ไว้เนี่ย ขอบคุณคุณแม่ครับผม
เอาแต่มึงสิงวันนะกูติงได้แค่นี้แหละ
ทั้งใจทั้งใจนี่มันพอแห้งแล้วแต่ว่าแห้งสิไปมันบ่มี
เออ มึงสิไรเงี้ยวะมึงสิแค่ขายมุงวะมึงสิเมียห่าวบอกกูบ่ห่าวนะมึงดอก
เอาเอาเลยตั้งใจ
เอารถมึงเอารถมึงเดารถกูบ่เอานะมึงดอกประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นเลย
ที่หลังจะเอาไว้สุดท้ายมัว อันมันขึ้นก้อนมัวกันมันบ่ได้รวดเอากันไล่แง่ไปไล่แง่เอะเอะเอากันมันบ่ได้รวด
ใครบอกอยากเป็นพี่ใหญ่มูจังสั่นแล้ว ครับผมพี่น้องนี่คือนะครับผมศิลปิน
เดี๋ยว
อีกหนึ่งคน
ฝั่งสิมีเพลงย้อนยุค
เพลงย้อนยุคกับมีบ่
ยุคแรกของร็อคออนซอน
ยุคแรกของเราอ่อนซ้อนเลย
มันจะเป็นเพลงตะกี้เขาเรียกว่าเพลงผีบ้า
ฮะ
บานนี้มันว่าอินดี้พะนะ
ตะกี้เขาตะกี้เอื้อนว่าผีบ้า
เพลงบักไว้หน้าแข้ง
ผู้ได้ร้องเพลงนี่เป็นเพลงผีเพลงผีบ้าตัวนี้วันนี้
เออสิบักไว้หน้าแข้งแม่ยิ่งขี่ตัวสิบ่ลงเมามัว
เออ ชูมือกันมาอินดี้
อินดี้
โอ้
ตะกี้เอาแผ่นไปฝากดีเจก็จะว่าเฮ้ยเพลงผีบ้ายังกูบ่กล้าเปิด
เขาว่า
โอ้ยเพลงผีบ้ากูบ่กล้าเปิดเอาทิ้งไปถังขยะพุ่นเมีย
เอาไว้ทั้งขางเลย
เมียน
อุ้ย
มันละสอดมาจังไหนบ่บ่ฮู้บักไว้หน้าแข้งแขกขายมุงสิก็จะก็ว่าบ้าดิเห็นย่ำไหนละเส้นไว้เส้นไว้เอาไปย่ำไหนละเส้นไว้เส้นไว้เนี่ยบ้าครับ
เออ เออ บ้าเบิร์ดเขาว่าได้จ้ะ
สมือแบบอินดี้
ชูมือนี่ว่าอินดี้
ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจเดี๋ยวลองฟังสงบสติอารมณ์นิดนึงนะครับ
อ่า
เดี๋ยวลองฟังอินดี้ยุคแรกของเมืองไทยบักไว้หน้าแข้งครับ
ครับผมมวนๆครับแบบอินดี้อินดี้ ยุคแรกรุ่นบุกเบิกนะครับบุกเบิกอินดี้ขนาดแท้นะครับ
บอกคือข่อยเท่าครับเนาะ แสคันคันที่เคยที่เคยหักกัน มันมาแปรผัน มาเปลี่ยนไป แอบไปมีไปมีผู้ใหม่ ไรให้อายนั่งให้ น้ำตาปู เสียดายเวลาเวลาต้องดู ตัวให้น้องส่งและปาที่โย อยากโหลดลงหมดบวกขี้ตมโพ ให มันตายซะคนโก ดีกว่าอยู่ที่เจ้าตัวสิบากไว้หน้าแค่ แม่ยิ่งขี้ตัว สิมาล้างเมา มัวเธออีกต่อไป อกหักเทื่อนี้ สิลาจนตายแม่ยิ่งหลายใจ แม่ยิ่งขี้ตัว สิบากไว้หน้าแค่ คอยยานคอยกลัว ไปสะทุนหัว ทางไผ่ทางมา จากวันนี้ ไม่มีเธอกับฉันไปเลยทางไกล ไปอยู่กับเขา
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ผู้ร่วมอุดมการณ์มาแล้ว
ขอบคุณครับ ดีมากมายเลย
หนึ่งผู้ร่วมอุดมการณ์ สองผู้ร่วมอุดมการณ์
สิบากไว้หน้าแค่ ไม่ยิ่งขี้ตัว สิมาล้างเมา มัว เธออีกต่อไป อกหักเธอนี้ สิลาจนตายไม่ยิ่งหลายใจ ไม่ยิ่งขี้ตัว สิบากไว้หน้าแข้งคอยยานคอยกลัว ไปสะทุนหัว ทำให้ทางมา จากวันนี้ ไม่มีเธอกับฉันไปเลยทางไป ไปอยู่กับเขา จากวันจากนี้ต่อไปจะไม่มีเธอ จะไม่ละเมอถึงเธอหนุ่มเหงา สิไว้ใจอยู่กับความเหงา กับความปวดร้าวเศร้าเศร้าเศร้าไม่ยิ่งขี้ตัว สิไว้ใจอยู่กับความเหงา จบเรื่องราว บากไว้หน้าแค่ สิบากไว้หน้าแค่ โบราณมาก